ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมสมใจนึก อารีน่านะครับครับผมวันนี้ก็จะมีการจัดการแข่งขันนะครับยี่สิบสี่ทีมนะครับเป็นรุ่นประชาชนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าหลังจากที่เราทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทางโค้ชนึกก็ทำกิจกรรมนะครับดูนะครับโอ้โหคน
ไม่ถึงเลยใครวะ
ผมนึกถึงการขึ้นรถเมล์สมัยก่อนเลยนะครับว่าโอ้โหคนแน่นขนาดนี้
เอาแล้วก่อนซ้อมนะชนะเข้ารอบเลยนะครับ
รอบด้านนะครับ
อ่า เขาจะผิด
อันนี้โค้ชนึกนะครับ
กลับบ้านกลับบ้าน เออหลังย่าเขาเออเขาว่าซ้อมอยู่นี่ มึงมึงเห็นโลโก้เขาแล้วมึงจะมึงจะหลอนเลย
โอ้โหบรรยากาศนะครับ
เออ
คนแน่นทุกอนูนะครับเก้าอี้ไม่มีว่างนะครับโต๊ะไม่มีว่างนะครับ ห้องแอร์โซนนั่งต่างๆนะครับสนามฟุตบอลสองสนามนะครับมีการใช้บริการอย่าง เต็มนะครับตอนนี้ลูกค้าแบบเข้ามาเยอะแล้วตอนนี้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมสมใจนึกเนี่ย สนามเต็มทุกวันนะครับ ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีการจัดแข่งแบบนี้นะครับ
ไม่ก็ดาว โอ้โห บอกว่ามันตื่นเต้นไม่เคยเลยมาส่ง ผมจะรักเลย
ขายของก็ไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ อ่ะ คนนึกเองต้องมาขายของนะครับขายของนะครับอาหารนี่ออกกันแบบ นะครับมานี่ฮะ นี่ก็เป็นโมเดลนะครับก็เวลาจะวันจัดแข่งนะครับก็จะมี อาหารเป็นถาดๆแบบนี้นะครับวันจัดแข่งนะครับ
เดี๋ยว
วันที่ไม่จัดแข่งก็จะเป็นในเรื่องของการสั่งอาหารตามสั่งนะครับแต่พอจัดแข่งนี่
สอง อี พีนะดูได้
ทำไม่ทันนะครับต้องทำเป็นถาดทิ้งไว้นะครับ
มีเฉพาะสนามหนึ่งนะ
อ่ามีลูกชิ้นนะครับในการขายนะครับขายลูกชิ้นด้วยนะครับ
ของ
ขายออกได้เยอะมากเลยนะครับ
คุณที่วัด เออมาช่วยกัน
เอาคนนึงครับมาขายของแทนแล้วเหรอครับ
ครับมาขายของแทนแล้วครับ
<laughs> อันนี้โค้ชนะครับโค้ชนึกนะครับโค้ช
ครับ
ครับ
ครับสิบห้าบาท
ฝาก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 อะไรไว้หน่อยครับโค้ชนึกครับ
แพ้หมดหน้าเลยว่ะ
ครับได้เลยครับนี่ครับก็
เออสุ่มเครื่องทำไมเรื่องอะไรวะ
ครับใครคิดจะทำสนามหญ้าเทียมนะครับ แนะนำเลย นะครับ ใจกว้างนะครับ แล้วก็
ธรรมดาเนี่ยสไตล์
เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ แล้วก็เลือกบริษัทดีๆอย่างทีมเทิร์ฟนะครับ
สไตล์เป็นอย่างนั้นเนี่ย
รับรองนะครับ ก็อย่างภาพที่เห็นนะครับ
สองสิบล้อได้
โอ้ครับผม
เจอกัน
ขอบคุณมากครับดีใจด้วยครับโค้ชนึก success ไปแล้วนะครับโค้ชนึกนะครับ success ไปแล้วนะครับ ทำสนามไม่ถึงเดือนนะครับเปิดประมาณเดือนหนึ่งนะครับ success จริงๆครับผมบอกเลยวันนี้ขายน้ำไปแล้วร้อยห้าสิบแพ็ค นะครับน้ำอย่างอื่นยังไม่ต้องพูดถึงนะครับสปอนเซอร์เป๊ปซี่ยังขายได้เรื่อยๆนะครับแต่น้ำเปล่าเนี่ยร้อยห้าสิบแพ็คขายไปแล้วนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเป็นไง เป็นจัดแบบ one day นะครับนะ one day นะครับ คือวันเดียวยี่สิบสี่ทีมเลยนะครับ วันนี้รายได้ก็ต้องมีเจ็ดแปดหมื่นขั้นต่ำ ในการขายอาหารนะครับไม่รวมสนามนะครับครับผม ครับวันนี้ผมก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปช่วยโค้ชนึกขายของก่อนครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ